คราวนี้ขยับมาดูเรื่องนี้ค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เด็กๆไปเรียนก็เรียนออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาเรียนออนไลน์ ทางคุณครูก็จะส่งลิงก์ให้อาจจะมีบ้างที่แบบเข้าเรียนผิดวิชา
ครับ
เพราะว่าลิงก์มันหลายวิชาจัด
อันดับแรกผิดเวลาเ
ผิด
ใช่
ข้าไม่ทัน
เวลาไหม
อันนี้เป็นไปได้
บ้างผิดวิชาอืม
อ่ะ ผิดวิชาหรือเปล่าผิดห้องไหมแต่ว่าครั้งนี้ล่าสุดผิดแม้กระทั่งผิดโรงเรียนค่ะคือเข้าไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเลย
เออ หืม
คุณครูบอกมาได้ไงอ่ะอย่าแกล้งครูนะนักเรียนไปดูกันค่ะ
ข้ามโรงเรียน
คะลูก
อยู่สุรินทร์ครับ
โรงเรียนอะไร
อยู่จอมพระครับ
จอมพระ แกงครูเปล่าเนี่ย แกงครูเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้งครับ
ตายแล้ว แล้วหนูได้ลิงก์ครูมาได้ไงวะเนี่ย หนูเข้าเข้าผิด
ไม่รู้ครับ
หนูนอกจากหนูจะเข้าผิดห้องแล้ว หนูยังเข้าผิดโรงเรียนนะคะลูก อยู่ที่
เนี่ยค่ะ อย่างในคลิปนี่เลยค่ะ พี่บอบน้องเพนไฟคือครูบอกว่าไปคุยกับนักเรียนชายคนหนึ่งถาม
เออ
อืม
เขาก่อนเลยตอนแรกหนูหนูอยู่จังหวัดอะไร เด็กก็ตอบว่าสุรินทร์ครับ
เออ
ค่ะ
ครูก็ถามต่อโรงเรียนอะไรลูก เด็กก็บอกว่าจอมพระครับ ครูก็เลยขำแล้วถามว่าหนูได้ลิงก์ครูมาได้ยังไง
ครูก่อนคำครูบอกอย่าแกล้งครูนะอย่า
<laughs> อย่าแกล้งครูนะ
อย่ามาหลอกครูนะ
ผิดหรือเปล่าเนี่ยก่อนจะบอกนักเรียนคนนี้ว่าหนูนอกจากหนูจะเข้าผิดห้องแล้ว
กลัวโดนแกล้ง
ยังเข้าผิดโรงเรียนด้วยจ้ามันไปไกลมากเลยอ่ะ
เออ
แล้วกูก็ใจเย็นมากเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ผิดวิชาไม่ใช่ผิดห้องไม่ใช่ผิดเวลามันผิดโรงเรียนเลยอ่ะ
เออ แล้วดูรูปโปรไฟล์เนี่ยไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นใคร
ดูไม่ออก
เขาไม่เปิดกล้องด้วยไง
บ้างเนี่ยทุกคนใช้โปรไฟล์การ์ตูนหมดอ่ะ
ใช่เด็กๆอะเนาะก็ใช้โปรไฟล์แบบนั้นเนาะครูก็เลยแบบอย่าแกล้งครูนะนักเรียนคนนี้บอกว่านี่กาฬสินธุ์เหรอครับครูครูบอกว่าใช่เนี่ยกาฬสินธุ์แต่หนูอะสุรินทร์ไม่ใช่ละแล้วยังแซวนะว่าเอาละยังไงดีหรือจะมาเรียนกับครูไหมล่ะเรียนกับครูไหมทำเอาเด็กอึ้งงงไปเลย
เออ ครับ เออ อืม
ค่ะ
แล้วยังถามครูกลับนะได้เหรอครับครู
ยังถามต่อ
ได้ได้เหรอครับได้เหรอครับครู
เออ
ครูบอกหนูหนูกลับไปเรียนวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนหนูได้แล้วลูกนี่มันไม่ใช่คาบเรียนภาษาไทย
นี่เรียนอะไรฮะ
ฟิสิกส์ค่ะ
ฟิสิกส์
คนละเรื่อง
โอ้โห
เออ
เลย
ไปไกลอีกแล้วคนละ
ก่อนที่นักเรียนคน
อืม
วิชาไปเลย
นี้จะขอโทษแล้วก็ออกจากห้องเรียนออนไลน์ไปครูสาวท่านนี้สอนวิชาฟิสิกส์นะคะเธอก็เอาคลิปมาโพสต์แล้วก็บอกว่าเข้าห้องเรียนผิดมันธรรมดาไปครั้งนี้เข้าผิดโรงเรียนไปเลยจ้ะ
เออน่าสงสัยน่าสงสัยเอ๊ะเข้ามามี
เออ เข้ามาได้ยังไง
มีสาวๆมาตามดูอะไรหรือเปล่ามาตามสาวๆที่ห้องนี้หรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิ
เออ
ก็นำคลิปนี้มาฝากกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ